ก็เดินเดินตรงนี้
ก็คือเราอยากจะรวมบล็อกเกอร์ซึ่ง มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวัน ไม่ใช่เฉพาะบล็อกเกอร์ในเมืองไทยเพราะบล็อกเกอร์ในเมืองไทยก็จะมีเครือข่ายไปที่อื่นๆอีกเราอยากจะรวมบล็อกเกอร์รวมเครือข่ายนี้ไว้เพื่อที่จะได้ สื่อสารถึงกัน เพราะว่าในกรณีที่มันมีการเซ็นเซอร์เกิดขึ้นเนี่ยเราก็อยากจะให้ บล็อกเกอร์แต่ละคนได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันโดยที่ไม่ต้องรอการ ป้อนให้จากรัฐอย่างเดียว
ลักษณะของ Blogazine เป็นยังไงครับ
Blogazine เนี่ยเรา เอ่อถ้าจะว่าไปก็คือคล้ายๆรวมมิตรนะคะ คือเอาบล็อกมารวมกับ magazine ก็คืออยากจะให้มันเป็นนิตยสารออนไลน์
ข้างข้างบนนู้นก็ได้นะครับ
นิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชื่อมาร์คครับทำเว็บอยู่ชื่อเว็บ blog นัน .com ครับ blog B L O G แล้วก็นันที่แปลว่าไม่มีครับ .com ครับ ก็ก็เอาเลยครับครับนี่ก็บันไดสี่ขั้นครับจบแล้ว ตอนว่าก็เอาเส้นมาต่อๆกันนะครับกะว่าจะเป็นรูปบันไดกดปึ๊บแล้วข้ามไปเลย ซึ่งมันก็ไม่ข้ามนะครับ ก็รอนะครับ ไม่ข้ามสักทีครับช่วยกดกดให้หน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
จะได้รู้จักยักษ์เขียวตัวเดียวมากขึ้นใครยังไม่รู้จักว่าการเดินทางของมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับยักษ์เขียวตาเดียวตัวนี้ ยักษ์เขียวตัวนี้ไม่ได้เกิดมาเพียวๆนะครับตัวสีเขียวเกิดมาจากพ่อกับแม่นะครับนะครับเขามีพ่อกับแม่ด้วย เดี๋ยวจะโผล่มาในรูปต่อไป ยักษ์เขียวตาเดียวเกิดจากสีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันนะครับ จะมียักษ์เหลืองตาเดียวกับยักษ์น้ำเงินหรือยักษ์ฟ้าไม่รู้นะครับตาเดียวเอ๊ะใส่แว่นด้วย เป็นเป็นเป็นแม่สีธรรมดาครับไม่ต้องคิดมาก อ่ายักษ์ยักษ์เหลืองกับยักษ์ฟ้ายักษ์น้ำเงินนะครับผสมกันเป็นยักษ์เขียวตาเดียวนะครับ
เหมือนกับเราหรือว่าความเห็นเราแบบเราก็รู้ว่าเหมาะสมคืออะไรเนี่ยก็เพ่งไปเลยแล้วกันเพ่งไปนะเพ่งให้นานๆนานๆนานๆนะคะเพ่งตอนนี้ทุกคนกำลังเพ่งอยู่นะให้ช่วยเพ่ง นะเพ่ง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 ใช่ไหมมันก็เหมือนกับสะกดจิตนะก็ทำให้สมองสลึมสลือจนกว่าจะปวดตาแล้วก็หลับไปเอง นะก็ถือว่าอย่างน้อยเนี่ยไอ้ไอ้เว็บหน้านี้ของเราเนี่ยก็ได้ทำประโยชน์อันเล็กน้อยให้กับมนุษยชาติแล้วกันก็คือว่าภาษาไทยนะคะก็ ภาษาอังกฤษของเดิมที่เราใช้มันก็มีเหมือนกัน ICT แต่ว่ามันย่อมาจากอะไรก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะต้องเข้าใจให้ตรงกันว่า ICT นี่คืออะไรนะคะก็บอกว่า ICT เนี่ยมันมาจาก Ministry of Incompetent Censor and Tyrant นะคะ คือ
นี้ก็ไม่ทราบมีคณะกรรมการเซ็นเซอร์มาหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็จะดีมากนะครับ เพราะว่านี่เป็น หนังแนะนำสำหรับคณะกรรมการเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนท่านที่ไม่มาก็ดูไว้เผื่อไปบอกกรรมการเซ็นเซอร์ที่เป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้จะไม่มีหนังไทยเลยเพราะว่าหนังไทยโดนเซ็นเซอร์ไปหมดแล้ว นะครับ เริ่มแรกนะครับเราให้ เราให้คณะกรรมการเซ็นเซอร์รู้จักตัวเองก่อนนะครับด้วยการไปดูหนังที่กำลังเข้าโรงอยู่แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคห้านะครับมีคนสงสัยทำไมต้องแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะว่า เนื่องจากว่าสี่ภาคที่แล้วนี่อาจจะสนุกสนานตามภาษาพ่อมดนะครับแต่ภาคนี้เรามีตัวละครพิเศษที่มีลักษณะบุคลิกใกล้เคียงคณะกรรมการเซ็นเซอร์มากคือคุณโดโรธีอัมบริดจ์นะครับเธอจะออกประกาศทุกชนิดนะครับห้ามนักเรียนนักศึกษาทำทุกอย่างนะครับแล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์น้อยๆก็มาตั้งกองทัพดัมเบิลดอร์อยู่แถวนี้แม้เราจะไม่มีดัมเบิลดอร์ก็ตามนะครับต่อไปถ้าคณะกรรมการเซ็นเซอร์ไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์ที่ถูกต้องทำอย่างไรให้ดูเรื่องนี้ครับนี่คือฟาเรนไฮต์สี่ห้าหนึ่งนะครับสร้างจากนิยายวิทยาศาสตร์ของเรย์แบรดบิวรี่นะครับว่าด้วยโลกในอนาคตที่ห้ามคนอ่านหนังสือ ก็เลยมีพนักงานดับเพลิงนะครับคอยจุดไฟเผาหนังสือเราจะได้เห็นวิธีการเผาหนังสือในสไลด์ต่อไปนะครับกรณีที่คณะกรรมการเซ็นเซอร์รู้สึกว่าการเบลอบังไม่เหมาะสมเนี่ยเผามันซะเลยครับ นะครับ
พี่น้องที่รักต่างไร เอ่อ โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ใช่ตัวคนเดียว ยังมีนักข่าวและบล็อกเกอร์อีกมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องการช่วยคุณ ขอบอก ต้องการช่วยคุณ เพราะว่า อิสรภาพของคุณคือ อิสรภาพของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
จริงๆแล้วป้ายนี้เมื่อก่อนนี้มีมีมีพวกกลุ่มศิลปินต่อต้านกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันกลายเป็นอ่า เหมือนเหมือนเป็นเครื่องหมายอย.ของมันไปแล้วว่าว่าว่าศิลปินคนไหนมีแล้วมันจะแนวนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ อันนี้อันนี้เป็นผมแนะนำของชัมบ้าแวมบ้านะครับ อันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ว่าอัลบั้มอัลบั้มนี้เขามีชื่อ จริงๆจริงๆแล้วตอนแรกชื่ออัลบั้มเขาจะไม่ใช่แต่ว่าคือเขาจะตั้งชื่ออัลบั้มอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเขาโดนเซ็นเซอร์เขาก็เลย เชี่ยกูขอประชด ไปนะครับ
ทีนี้ตอนนี้เราในประเทศไทยเรามีการปิดกั้นอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีอยู่สี่ประเด็นที่สนใจกันนะครับคือหนึ่งเรื่องความเชื่อทางการเมืองนะฮะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ อันที่สองคือเรื่องศาสนาและศีลธรรมอันดีงาม อันที่สามเรื่องเพศนะฮะ อันที่สี่เรื่องเรื่องของทักษิณ อันนี้เป็นรายชื่อหนังสือต้องห้ามนะครับ หนังสือเล่มแรกที่โดนเซ็นเซอร์คือหนังสือทางด้านกฎหมายที่ผมมาจากเว็บไซต์ ของของ สารคดีนะครับ แล้วก็เล่มล่าสุดก็คือเรื่อง The King Never Smile ซึ่งแปลว่าหนังสือ พวกนี้ บางเล่มเนี่ยก็คือติดร้อยอันดับหนังสือดีนะครับในปัจจุบันด้วยซ้ำนะฮะทีนี้การขัดขืนทางเทคนิคมีทำทำอะไรได้บ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือไปอยู่ต่างประเทศเลยนะฮะ อันที่สองไปใช้ hosting ต่างประเทศ อันที่สามใช้ anonymous proxy อันที่สี่คือใช้ วี พี เอ็น หรืออาจจะใช้ซอฟต์แวร์อื่นลองไปดูที่เว็บไซต์นี้นะครับ fact thai wordpress dot com ก็คือของทาง Fact นะฮะ ก็ผมสรุปว่าการปิดกั้นเว็บไซต์ที่เป็นเรื่องไร้สาระทางเทคนิคมากนะครับ
ฮัลโหลครับ อ่าชื่อ Jack ครับ เห็นประกาศใน Prachatai ว่าหัวข้อ Jack ผู้ฆ่ายักษ์ก็เลยต้องสมัครหน่อยครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง dimension หรือว่ามิติของสิ่งต่างๆครับสิ่งต่างๆมันมีมิติที่ซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิดครับ เวลาเรามองสิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคมการเมืองศิลปะวิทยาศาสตร์ คือพวกนี้เนี่ยมันทำให้เรามองอะไรด้านเดียวไม่ได้ แล้วคนที่รับรู้ต่างกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการทะเลาะกัน เหมือนกับที่ มีคนพยายามจะ ออกพรบเพื่อไปควบคุม คอมพิวเตอร์ แรกเริ่มเนี่ยถ้าคิดง่ายๆก็คงคิดว่าเออมันคงจะเป็นแค่เกี่ยวกับระบบแลนมั้งมีข้อมูลข้างในคอม อะไรอย่างนั้น ซึ่งมองจริงๆแล้วเนี่ยการไปจัดการกับคอมพิวเตอร์สัก เรื่องหนึ่งเนี่ยมันมี context ที่ ซับซ้อนมากกว่านั้นเป็นโยงใย
เอ่อทีนี้อันนี้ก็เป็นเป็นยักษ์ยักษ์เขียวซึ่งเป็นอะไรเราคงจะรู้จักอยู่แล้ว นะครับอาวุธของยักษ์ที่มีก็มีนะครับพรบความผิดคอมมีเรื่องการบล็อกเว็บมีข้ออ้างที่คุณรู้ว่าคืออะไรการเก็บข้อมูลแต่ทั้งหมดแล้วมันเกี่ยวกับความกลัวของเราด้วย โอเคไหมฮะความกลัวของเรานี่มันทำให้อาวุธเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นโอเคไหมฮะ
ขึ้นตอน ตอนบ่ายวันนี้แต่ก่อนหน้านี้มันเขาแบบเงียบมากไม่แสดงตัว นะไม่แสดงตัวเลยแต่วันนี้เริ่มจะแสดงตัวอีกแล้ว นะอะไรที่มีชื่อทักษิณเข้าไม่ได้หมด อะไรที่มีชื่อว่า proxy ทั้งหลายเข้าไม่ได้หมดเพราะเขาจะกันไม่ให้เรา แอบเข้าไปคือจะเรียนรู้วิธีเซ็นเซอร์ตัวเอง ไม่ต้องมีพ่อเซ็นเซอร์ให้เราก็เซ็นเซอร์ตัวเองได้
อาทิเช่น YouTube อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ใหญ่มากนะครับวิธีการผมก็คือผมจะเล่าให้เขาฟังว่า YouTube ดียังไง นะครับมันเป็นโอกาสที่ดีในการจะทำให้ประชาชนทำให้ส่ง สื่อสารกันทำให้เรื่องดีๆนะครับเผยแพร่หากันได้อย่างไรแต่ปัญหาเกิดขึ้นก็คือกระทรวง ICT ไม่เปิดจบผมเดินออกไปเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอยากดู เขาก็ไม่ได้ดู
ท่านให้เงินล้านเราไปซื้อมอเตอร์ไซค์พวกเรามีเงินล้านเอาไปผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือว่าซื้อมือถือเนี่ยเราก็ต้องขอโทษด้วยที่เราเป็นเหยื่อระบอบที่ว่าท่านเนี่ยเกลียดกันมาก ขอโทษด้วยจริงๆท่านไปเล่นสงกรานต์กับเราด้วยซึ่งไม่มีนายกคนไหนไปเล่นกับเราท่านยอมให้ทุกคนล้อเลียนจะเป็น นีโอเป็นที่อะไรท่านก็เป็นได้หมด เคยท่านไม่เคยพูดสักคำ
เดือนที่ผ่านมาเพิ่ง ไปดูงานที่อเมริกาเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยแหละค่ะ สื่ออินเทอร์เน็ตสิทธิเสรีภาพสำคัญก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่าไปเรียนรู้อะไรมาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอาจจะไม่ค่อยขำ
อันนี้เทคนิคนิดหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผมขออ่าน nanoparticle อันนี้เล็กมากเป็นพวกนาโนเทคโนโลยี เล็กเล็กจิ๋วมาก แต่ว่าอันนี้เจ๋งคือว่าสมมติเราต้องการส่งสารลับอะไรเนี้ยพกขวดวาเป็กไปอันหนึ่ง ข้างในมีไอ้นี่ลอยอยู่เต็มเลย อ่าอยากส่งอะไรส่งเลยข้อความเยอะแยะ แต่เมื่อกี้เพื่อนเตือนมึงอย่าเขย่านะ